นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงมาแล้ว ของมาแล้วเนาะ
ค่ะ
นี่นะคะ
ส่วนเจ้าของบ้านตัวจริง
โอ้คัตเตอร์ไม่ได้นี่
นู่นเลยเจ้าของบ้านตัวจริง
อุปกรณ์มาถึงบ้านแล้วนะคะ
เล่นอยู่นู่นเลย
เต็มคันรถนะคะเพิ่งไปมา
เจ้าของบ้านตัวจริงเฝ้านะคะเฝ้าทีมงานค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้
พ่อไปใส่
หน้าคืบหน้าไปเยอะแล้ว
พอไปแล้วเราเรียนไปได้เฮียนไปเฮียนไปนี่ไปเฮียนเหรอ
ไปเฮือนนั่นไปเฮือนนี้
ถ้ามาคำ
<laughs> กินน้ำเย็นๆเด้ออยู่ข้างล่างพุ่น
เมื่อเช้านี่เห็นไก่บ่เอาไก่ไปใส่ใส่จานไปไว้ให้น่ะ
เห็นอยู่
เฮ็ดแล้วบัดนี้มาฮอดแล้ว
จะได้เป็นที่ที่วางของเพราะว่าเราวางของ
อืม
แดดอยู่เด้อวันนี้
ค่ะ
อ่ะจะเริ่มมันไหนก่อนตอนนี้
นี่แหละ
นี่นะคะ
เชื่อมนี่ก่อนเหรอ
เริ่มอีกแล้ว
วันนี้นะคะก็สอบถามพี่ชิดนะคะ
อันนี้เข้าเข้ากลางเสานี้หรือว่ายังไง
วันนี้ที่คือจะได้คือ
เสมอ
อันนี้
ฝ้าเรียบร้อยเนาะใน
ขอบเนี่ยเหรอ
ค่ะ
ห้อง
อันนี้ไม่ต้องใส่คานบน
นะคะก็จะเหลือกั้นห้อง
อ๋อ
แล้วตัวนี้ตัน
นะคะ อันนี้คือช่างเตรียมอุปกรณ์กั้นห้อง
ตัน
นะคะ
แล้วประตูแกจะเอาไว้ตรงไหนเนาะคราวนี้
กั้นห้องเสร็จก็จะใส่วอลติดวอลเปเปอร์ค่ะ
ประตูน่าจะอยู่ฝั่ง
ประตูตรงนี่ไม่เป็นไรใช่ไหม
ติดวอลเปเปอร์ผนังกับฝ้า
หรือต้อง
เพราะเพราะประตู
ติดวอลเปเปอร์
เดิน
มันเปิดได้สองฝั่งเลยประตู
เสร็จก็น่าจะเป็นออกมาหน้าบ้านพี่ชิดแกจะนี้ด้วย
ประตูต้องอยู่
ใส่ฝ้าตรงนี้ด้วยค่ะ
ด้วยตรงนั้น
โอ
หน้าบ้านนี้ด้วยให้เสร็จ
้
เพราะว่าตรง
เพราะ
ใส่
นี้มันจะ
ว่าฝ้ามันยังเหลืออยู่
ฝ้าตรงนี้ด้วย
อืม
สี่
มันต้องอยู่ฝั่ง
สี่แผ่นมาเริ่ม
เพราะหัวนอนอยู่
ใช่ค่ะ
ห้า
ฝั่งนี้
ก็น่าจะเสร็จวันนี้ใส่ฝ้าให้เสร็จ
ต้องหาไปทางโน้นก็ที่ตะวันตก
อืม
เนาะที่เหลือก็เจ้าของบ้านตกแต่งเอง
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าเราซื้ออุปกรณ์มาครบ
นี่นะคะ
ไปติดนู่นเนาะ
น่าจะได้ติดทั้งไฟครบชุดเรียบร้อยเพราะว่าซื้อโคมไฟมาเรียบร้อย
เอาไหนเริ่มไหน
โคมไฟแล้วก็ กระจกน้องต้นอ้อด้วยแต่งห้องให้เรียบร้อยวันนี้ถึงจะได้กลับกัน
โอ้
ใช่ไหมคะ
เริ่มงาน
ครับ ค่อยๆทำไปเรา
อืม
วันละสามร้อยเอาอะไรมาก
<laughs>
ค่าแรงขั้นต่ำ
เออ
เดี๋ยวอุปกรณ์หายไปไหนหมด
หายไปไหนหมดเนาะคะ
อืม อันนี้อุปกรณ์ชุดนี้มาจากจำปาดงนะคะยกมาทั้งนาเลย
กับทั้งนั่งร้านนะ
ทุกอย่าง
อันนี้ก็ออกไปข้างนอก
แม่แม่รู้หรือยังว่าวันนี้เมื่อจะพานอนอีกคืนนึง แม่หัวเราะ
<laughs> ได้เลยค่ะ ได้เลยนอนก็ได้
ดีเลย พ่อบุญถินบอกได้เลย
เพราะว่าเก็บไปเลย
เพราะว่าสบายอยู่แล้วนี่
อืม
มันจะไม่ได้
เมื่อคืนแม่นอนไหนคะ
เปิดยัง
ก็นอนบ้านนะคะ
ที่ไม่ได้เปิด
อ๋อนอนกับตายาย
นอนกับตายาย
อ๋อ
จ้าเขาอยู่ที่นี่
ตาคนมาคุมงานเองจ้า
ลงวันลง
คือตอนเนี้ย
โอ้มันบ่ฮ้อนเนาะใช้แดดเลย
บ้านพี่ชิดนะ ข้างนอกเป็นสีเทา
ฮ้อนฮ้อน
ข้างในเป็นสีเขียว
ค่ะ
ห้องจะติดวอลเปเปอร์สีชมพู
อืม
ไม่ว่าจะกี่สีบ้านหลังนี้
มีสามแล้วเนาะมีสามสีแล้วอืม
ใช่ ต้นอ้อเขาเลือกเองค่ะเพราะว่าบ้านข้างนอกสีเทาข้างในห้องเป็นสีเขียว
เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูอยู่
โอ
ทั้งหลังเลยเหรอข้างใน
้
ใช่ข้างในข้างใน
นะ อ๋อ
ข้างใน ข้างในเป็นสีเขียวอยู่ตอนนี้
ซื้อวอลเปเปอร์มาแล้วค่ะสีชมพู
สีชมพู
สีชมพู
ฝ้าก็จะเป็นสีขาว
เอาโทรศัพท์มืดมาถ่ายกันเด้อ
เป็นสู้ตั้งแต่เด็กว่าเนี่ยตัดอันเล็ก
โทรศัพท์มืดเอาไปชาร์จอยู่มั้ง
โอ้
อยู่กับแอดมินค่ะ
สายไฟเลย
นี่นะคะกำลังทำงาน
โทรศัพท์มืดอยู่กับแอดมิน อยู่กับคุณยายฮันนี่
ตรงนี้ก็จะเป็นสามสีแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นสามสีแล้ว
ค่ะ
เราก็ต้องทำให้นะคะสำเร็จก่อนนะคะกลับบ้านเนาะนี่
ตอนนี้ช่างสองคนก็เดินวนกันไปวนมา
ทนก็เดินเลาะไปเลาะมา <laughs> กำลังหาอุปกรณ์ <laughs> ว่าเอาไว้ที่ไหน
ยังไม่ได้อะไรเลย
ข้างบนก็จะเป็นที่โล่งกว้าง
เริ่มแล้วตัดเหล็ก จะกี่ท้ายยังให้มันได้แปดนาที
ถ่ายไปนี่ละเอาของมาแล้วก็ถ่ายไปนี่นะก็ไปซื้อข้าวของมานะคะ ก็ซ้ายแล้ว
เอาป้าป้าพอเหรอคะข้างนอกอะ
เพราะว่านี่ค่ะ
ป้าก็จะติดฝ้าแล้วนะ
นี่ค่ะนี่ก็
ช่างเริ่มป้า
เริ่ม ลงมือแล้วนะคะ เช้า ใกล้เที่ยง เที่ยงแล้วละมั้งเนาะเพราะว่ามามันก็จะเป็นเรื่องก็
สักหน่อยแผนกเสบียงก็ได้ไปเริ่มหาอาหารอีกแล้วสบายมากแล้ว
<laughs> ค่ะ <laughs> ได้ค่ะ ได้ค่ะเสบียงนะคะ เราก็นะคะ ไม่ยุ่งยากวันนี้ก็มีตำอีกเนาะ
ตำส้มตำนี่แหละแม่ง่ายๆเลย
ใช่เนาะตำส้มตำก็
ตำ
ทางนี้ก็มีเจ้าของบ้านนะคะ เป็นพ่อแม่
เช้า ไปซื้อส้มตำกับขนมจีนมาอยู่
ค่ะอ๋อนี่นะคะ น้องต้นอ้อแล้วก็มีนะคะปู่ทนนะคะย่าย้อยนะคะ ก็มาอยู่ที่นี่นะคะ ดูแลตอนที่เราไม่อยู่เนาะซึ่งมาโอ้นี่นะคะขึ้นมาดูข้างบนยิ่งเนาะย่า
คุณจิ๊กเอาแว่นดำไหมคะ
น่าอยู่มากเลยนะคะ เพราะว่ามีนะคะ กว้างอยู่นะคะ สนามหญ้าแล้วก็มีขอบสระแล้วก็มีนะคะ ปลาเต็มบ่อน้ำขึ้นนะคะ
มาอยู่สอง
ตอนนี้
พี่ชิดไปไหนนะ
ไปไปกู้รถสามล้อ รถสามล้อของเพื่อนบ้านพังมันก็เลย
ติดลม
ไปช่วย
เออไปไปช่วยขึ้นมาอย่างนี้เหรอ
อืม
ครับ
อ๋อ
สองทีมช่างทำงานแล้วตอนนี้ทำงานไปก็ ดู <laughs> ว่าจะสำเร็จค่ำแค่ไหนนะคะเราก็ต้องทำต่อไปนะ
เอาลื้อค่ะลื้อลื้อลื้อ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มหาของแล้ว เริ่มหาของแล้ว อ่านะคะเราก็นะคะดู
นะคะ
สองช่างนะคะไปเรื่อยๆนะคะ
นั่งกำลังใจ
เพราะว่าคุณลุง
ก็นั่งให้กำลังใจ
ลุงพลก็บอกแล้วนะคะ ว่าให้นะคะทำให้สำเร็จเนาะบอกกับน้องที่โกแล้วนะคะว่านี่นะคะ เป็นร่องๆนี้นะคะ
นี่จุดเด่นทั้งเลย
เราก็นะคะ ช่วยหยิบจับอะไรได้หรือเปล่าเนาะ
วอลเปเปอร์ธรรมชาติสวย
เพราะว่าช่างก็หาเองเนาะเพราะเราเราก็ไม่รู้นะคะอะไรบ้างอะไรบ้าง
ห้ามตัดต้นกะเพราสี่ต้นนี่นะ สวยมาก
เอาให้เท่ากันไหมสองด้าน
ไหน
จากฝานู่นครับ
เริ่มลงมือทำแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ได้รับงานแล้ว
ต้องมาเอาแค่
แอดคิดบอกแล้วนะว่าทำโน่นนี่นั่นนะคะก็รู้แล้วล่ะ
แค่ระเบียงนี้ ระเบียงวงกลม อืม มันจะมีของนี่
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่มาติดตามรับชมช่องจิ๊กโก๋เจแปนนะคะ
ค่ะก็อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์นะคะ ของบริษัทมนโอมโฮมครับนะคะ หรือว่าจะเป็นโปรปากแปรนะคะ ก็มีอยู่บ่เนาะวันนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อวานนะคะป้าแตนก็บอกว่าให้มีจัดโปรปากแปรนะคะ ให้กับเนาะ
ครีมกันแดดค่ะ
ค่าคอมมิชชั่นนะคะ ให้นะคะทำบ้านน้องต้นอ้อเนี่ยเนาะ
ครีมลงยูทูบเบอร์
ขอบคุณมากๆนะคะ เราก็นะคะ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ว่าวันนี้จะมีอีกหรือเปล่านะคะ วันนี้เนาะเราก็
จิโก้ ปิดคลิปนะครับ
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
อืมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพราะว่าเราก็ เตรียมมาหมดแล้วนะคะ อุปกรณ์ สั่งซื้อนะคะ สั่งตรงนะคะ เรียบร้อย อืมนะคะ รถมาเต็มแล้ว คงจะพอนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ